โอเคสำหรับตัวต่อไปนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัว EDGE venting นะครับ ในเวอร์ชันสองพันยี่สิบหก นะครับ เราก็สามารถกำหนดในส่วนของ Air Vent นะครับบนเส้นขอบของชิ้นงานได้นะครับ ซึ่งเวอร์ชันก่อนหน้านี้เราสามารถกำหนดได้แค่ vertex ของตัวผิวของ CAD model เท่านั้นนะครับ ซึ่งในเวอร์ชันนี้ก็จะทำให้การคำนวณในส่วนของตัว venting หรือ air vent เนี่ย เหมือนจริงมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ก็ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับสำหรับในส่วนของตัวฟังก์ชัน venting นะครับ ก็เราสามารถกำหนดในส่วนของตัว air vent นะครับบนขอบชิ้นงานได้ หรือกำหนดตามขอบ พี แอล ต่างๆนะครับ ซึ่งเวอร์ชันก่อนหน้านี้เรากำหนดได้แค่ตำแหน่งของตัว vertex แบบนี้นะครับ แต่ในเวอร์ชันของ สองพันยี่สิบหก เนี่ย เราสามารถเลือกเส้นขอบของตัว พี แอล หรือว่าตำแหน่งเส้น edge ของตัว CAD ได้แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะทำให้การคำนวณในส่วนของตัว Air Vent เนี่ยเสมือนจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ อย่างตัวอย่างนะครับ เราก็เลือกเส้นขอบของตัว พี แอล นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการวิเคราะห์ในส่วนของตัว venting นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มานะครับ ก็จะเห็นในส่วนของตำแหน่งการอั้นอากาศของตัว Air Vent นะครับ หรือว่าอากาศที่อยู่ภายในแม่พิมพ์ ก็ในส่วนของตัว result นะครับ เราก็จะมาดูในส่วนของตัว venting temperature นะครับ เราก็จะพบว่าบริเวณนี้อุณหภูมิของตัวชิ้นงานยังสูงอยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ นะครับ เมื่อกี้ถ้าเราสังเกตดูนะครับ ก็คือเรากำหนดตัว venting ตามขอบของตัว พี แอล นะครับ บริเวณนี้เราไม่ได้กำหนดนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะเป็นตำแหน่งของตัว end fill ด้วยนะครับ เลยทำให้เกิดในส่วนของตัวอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ จากการอัดตัวอากาศที่อยู่ภายในแม่พิมพ์นะครับ หรือจะดูในส่วนของตัว pressure ก็ได้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าตำแหน่งที่เราไม่ได้ใส่ในส่วนของตัว venting ไว้นะครับ ก็ pressure ก็จะสูงนะครับ ซึ่งตัวนี้บริเวณขอบของ พี แอล ที่เราใส่ไว้เมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะไม่มีในส่วนของตัว pressure ที่ค้างอยู่ในตัวแม่พิมพ์นะครับ ก็อันนี้จะเป็นฟังก์ชันตัว venting นะครับที่เพิ่มขึ้นมาในตัว SolidWorks Plastic สองพันยี่สิบหก นะครับ